สวัสดีครับ ผมแบมแบมนะครับผมในที่สุดนะครับผมจะได้ปล่อยอัลบั้ม Hometown ของผมแล้วนะครับผมอัลบั้มเพลงภาษาไทยครั้งแรกของผมนะครับผมซึ่งผมก็ได้ปล่อยอ่า pre-release ไปแล้วนะครับผมก็คือ Dancing by Myself ไม่รู้ทุกคนได้ดูกันหรือยังนะครับผมแต่ว่าก็ขอบคุณนะครับสำหรับหลายๆ feedback ที่เอ่อเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยจะชอบกันมากๆเลยนะครับผมผมมีข่าวดีอย่างหนึ่งที่แปลกใหม่ แล้วก็ผมอยากนำความสนุกเนี่ยมาให้ทุกคนได้ เอ่อทำกันตั้งนานแล้ว แล้วมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะไหนๆ comeback ที่ hometown ที่บ้านเกิดของผมสักทีเนี่ย เพื่อทุกๆคนได้ enjoy กันนะผมนั่นก็คือ homecoming party นะครับผมซึ่งเอ่อใครที่อยากมาจอยกับผมนะครับ สามารถร่วมกิจกรรม homecoming party นะครับผมเพียงแค่ซื้ออัลบั้ม bambam อี พี Hometown นะครับผมทาง The ดี เอ็น ดี นะครับ Shopee เท่านั้นนะครับผม ถ้าให้ผม spoil หน่อยนะครับผมก็คือ คนที่ได้มาร่วมจริง ๆนะครับ จะได้ประสบการณ์ที่ฉันเป็น queen แล้วก็จะได้เห็นอะไรใหม่ ๆ ที่ผมเนี่ยไม่เคยทำมาก่อน ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่เคยจัดปาร์ตี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็มาดูนะครับว่าปาร์ตี้รอบนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผมอยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันนะครับผม Homecoming Party อ่าสิบ ตุลาคมนะครับผม สองพันยี่สิบห้า ครับ ยังไงเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ